เก็บเห็ดจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ กะเช้านี้กะตี 4 เศษๆ นะครับ กะมาเก็บเห็ดนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้กะเก็บเห็ดนะครับ กะประมาณว่าฝ่ามือก็จะเก็บเลยนะครับพี่น้อง กะอันใดน้อยเกินกะมื้อแลงครับ มื้อแลง กะเห็ดกระด้างก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเห็ดชนิดอื่นก็คือเห็ดขอนขาวก็จะดอกก็จะน้อยกว่านี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้ เฮ็ดยากครับสำหรับเห็ดกระด้างครับ แถวนี้ก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดนะครับพี่น้อง แถวหม่องผมอยู่ก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดปานใด โอเคครับ เดี๋ยวผมก็สิไปซอยสาวเขียวตัดนะครับ อันนี้ครับ ครับ นี่ครับ ส่ำนี้คือเก็บได้เลยนะครับ นี่ครับ เก็บได้เลย นี่ครับ ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่ก็เก็บได้เลยครับ สวยๆ ก็ฉีดฮอร์โมนนะครับพี่น้อง ดอกเพิ่นก็จะใหญ่จักหน่อย แต่ว่าบ่แก่นะครับ ฉีดเอ็มร้อย ฉีดนมเปรี้ยวนะครับ ฉีดนมมะลินะครับ นมข้นตรามะลิ นี่ครับพี่น้องครับ ก็เช้านี้ก็จะมาเก็บส่งลูกค้านะครับ สั่งไว้หลายพี่น้อง ทั้งในบ้านแล้วก็ทั้งพี่ๆ น้องๆ อีกเนาะครับเนาะ ที่ส่งทางไกลนะครับ ครับผม ก็เลือกเอาครับ ส่ำใดก็ที่เฮาเห็นว่าพอตัดนะครับ ก็มือใหม่ครับ ตัดช้าจักหน่อย ครับ ตัวนี้ก็จะเก็บชุดแลงอีกนะครับ นี่ครับ ตอนแลง เก็บตอนแลงอีกครับผม ก็จะมีน้อย มีใหญ่ ปนกันจักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง ว้าว มาทาน
พ่อ
จ้ะ
เต็มแล้วจ้ะ
โอ้ ใส่ครับ เต็มแล้วติ ปาด โอ้ ปอ เดี๋ยวกล้องนั่นละ ไป เอาไปไว้เด้อ โอ้ย ติดถุงแท้ แฝดพี่น้อง แฝด
หน้าตาคนสดชื่น
หน้าตาคนเอางานเอาการนะครับ โอ้ปอ
ไปนอนหลับบ่ฮู้ขึ้น
นอนหลับบ่บุ
นอนหลับสองตื่นจ้ะ
อยากเก็บเห็ด
นี่อันนี้คือเป็น
เอาได้ละ เก็บออกเลยนะ เก็บออกเลยล่ะ เก็บออกเลยนะ นั่นนะ อันใดทรงใหญ่ๆ ก็เก็บออกเลย พอดี พอดี บ่น้อยบ่ใหญ่ เอา ครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าจะได้จักโลเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวนี้ก็จะเก็บรอบแลงพี่น้อง แลงของมื้อนี้นะครับ นี่ครับ ก็ในกล้องอาจจะเบิ่งใหญ่จักหน่อยนะครับ จริงๆ แล้วก็
น้อย
สำหรับเห็ดกระด้างก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างนะครับ
แต่อันนี้คือจังสร้างค่ะจ้ะ
ตัดส่ำท้องตลาดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดประมาณนี้แหละ สวยๆ ครับ นี่ครับ ก็บ่ใหญ่ครับ นี่ครับ เบิ่งมือบ่าวโชคเลย นี่ครับ จะตัดอยู่ประมาณนี้แหละ มือใหม่ครับ ในการตัดก็ช้าจักหน่อยครับพี่น้อง หน้าตาไม่ใช่คนง่วงเลยนะเนี่ย คนอยากตัดนะเนี่ย คนอยากตัดเห็ดครับ หน้าตาเพิ่น
เอาอันนี้
ครับ เอาบ่เป็นหยัง บ่ต้องง่วง บ่ได้ง่วงเลย เอา เอาเลย เอาไป ลุย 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 นี่นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้บ่ทันเห็ดเครื่องเลยนะ
พ่ออย่าฟ้าวตัด
ไหน
ถ่ายหนูส้มดอกใหญ่ๆ นะจ้ะ
เห็นบ่ มัวแต่อย่าฟ้าวตัดนี่ มันสิแจ้งกว่าเลยล่ะ ล่ะ ตัดไปเรื่อยๆ ล่ะ ตัดไป
แจ้งว่าเป็นหยังจ้ะ
ไปเรื่อย
เพราะว่าจังไหนเพิ่นก็เอาอยู่แล้วจ้ะ แล้วอย่างนี้ก็
เดี๋ยวนี้คือเฮียสิ
อย่างนี้เฮียตกดอกนะจ้ะ
ดู เอาอีหล่าโยกออกไปข้างนอกก่อน
นี่นะ
โยก ที่เป็นของหน่อยนั่นนี่นะ เออ
ผ่านไปละขาเลยนะ
ครับ ก็สั่งตามออเดอร์พี่น้อง ครึ่งโล แถมอยู่ครับ แถมไปประมาณครึ่ง 5 ขีดกว่าๆ นะครับพี่น้อง สั่งตามออเดอร์ครับ ครึ่งโล ครึ่งโล อันนี้ครับ โลหนึ่งก็มี กะโลหนึ่งกะใส่ กะให้เขาสองถุงครับ กะให้ลูกค้าสองถุง พอได้สั่งโลหนึ่งครับ ผมจะสั่งแค่ถุงละครึ่งโลเท่านั้นนะครับ ครับพี่น้อง ครับ แต่บ่ได้พรมน้ำต่อนะครับพี่น้อง เอาจังซี่เลยครับ ให้น้ำแต่เมื่อคืนแล้วครับ ให้น้ำประมาณทุ่มกว่า นี่ครับ 5 ขีดครึ่ง 5 ขีดกับอีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง ดอกหนึ่งก็ประมาณเกือบขีดแล้วนะครับ นะครับ โอ้ ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ถุงพุ้นนะครับ บ่แม่นธรรมดา ครับพี่น้องเอ้ย อาชีพที่ต้องตื่นแต่เช้าครับ แถมครับ ครับ ก็รอบแลงในหมู่บ้านก็น่าจะมีอีกนะครับ แล้วก็ส่งให้พี่ๆ น้องๆ อีกนะครับ ที่เพิ่นสั่งมา สำหรับค่ำคืนนี้พี่น้อง ก็น่าจะอยู่ที่เช้านี้ 15 โลนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตัดอยู่ 6 โลครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ครับ กะสาวเขียวเพิ่นก็จะสอนวิธีการนะครับ บ่แม่นสอนนะครับ บางคนอาจจะรู้นะครับ แนะนำมากกว่านะครับ
อันนี้เขาก็ตัดขาออกก่อนนะจ๊ะ ตัดแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ตัดแบบนี้จ้ะ
ตัดครึ่ง
ตัดครึ่งแล้วจ้ะ ตัดครึ่งแล้วจั่งค่อยฉีก
ตัดครึ่งดอกครับ อย่าเพิ่งฉีกนะครับ รวบไปเลยนั่นแหละครับ
รวบไปเลย ตัดแบบนี้แล้วก็จั่งค่อยมาฉีกจ้ะ มันจะเคี้ยวง่ายจ้ะ มันจะบ่เหนียว
อันนี้ครับ ตัดปาดแบบนี้ครับ ปาดครึ่งไปเลยครับ แล้วก็มาฉีก
ปาดแบบนี้จ้ะ แล้วก็ค่อยไปมาฉีก ปาด ฉีกแบบนี้จ้ะ ยามแกงเนาะ มันจะเคี้ยวง่าย
ครับ เอาไปแกงนี่เคี้ยวง่ายพี่น้อง
อันนี้ก็จะไปส่งตามที่ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้จ้า
ครับ ก็เป็นลงเฟซไว้มื้อก่อนนะครับ ก่อนที่จะไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ก็ของพี่ๆน้องๆ บ่าวโชคก็จะส่งให้มื้อนี้แหละครับ ก็จะทยอยส่งให้นะครับ เพราะว่าต้องมีตัดรอบแลงอีกนะครับ ตัดรอบแลงอีกแล้วก็จะส่ง อาจจะเป็นมื้ออื่นนะครับ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ